ครับมีคนหาอยู่ไหมครับ ก็มีหนึ่งตัวที่ถอดไว้นะครับ ก็เป็นคีบอ่าของคูโบต้านะครับคูโบต้าตราช้างนะครับอ่าตัวนี้สามารถใส่รถรุ่น L นะครับเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่าอุปกรณ์ครบนะครับ มีถังถ่วงนะครับ มีเหล็กค้ำนะครับ เหล็กค้ำก็คือเหล็กที่ค้ำไว้เวลาเราจะถอดคีบนะครับ อ่าออกเพื่อเอาไปถ่ายไร่เอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ข้อดีของคีบตาช้างนะครับ ถอดเข้าออกง่ายนะครับ ถอดเข้าออกง่ายนะครับ คนที่มองหาคีบตัวนี้อยู่นะครับ เขาก็มองว่ามีรถหนึ่งคันนะครับอ่าสามารถถอดไปถ่ายไร่ภายใน สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็สามารถมาติดตั้งอ่าได้ภายใน สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ อ่าเป็นคีบน้ำหนักเบานะครับอ่ามีอ่า coupler นะครับ coupler สายไฮดรอลิกนะครับ สามารถถอดออกเข้าได้นะครับ อ่ามีโครงสร้างที่สามารถใช้เหล็กค้ำค้ำไว้ได้นะครับอ่าตัวนี้ถอดออกจาก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สภาพค่อนข้างดีนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวบูททุกตัวแน่นนะครับ บูททุกตัวแน่นนะครับอ่าราคานะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะเป็นตัวสภาพดีนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าสำหรับคนที่มองหาตัวที่ถูกๆอยู่ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับ มันอยู่ที่สภาพของคีบอ้อยนะครับอ่ะใครสนใจตัวนี้สภาพค่อนข้างดี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะใครสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับอ่ะมีแบ่งขายนะครับ มีแบ่งขายแต่ไม่ได้ขายทุกตัวนะครับอ่าเราจะขายสภาพกลางๆกับสภาพอ่ามีเชื่อมมีออกนะครับ อ่าอ่ามีขายตัวไหนมั่งนะครับ มีขายพันธุ์บุกเบิกสี่นะครับ บุกเบิกสี่อย่างเงี้ยครับ ใส่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล สามหก นะครับอ่าบุกเบิกสี่ตัวนี้ขายอยู่ที่อ่าอยู่ที่สภาพนะครับอ่าสองหมื่นถึงสองหมื่นแปด อ่ะสภาพสวยๆอ่าใบเยอะๆก็สองหมื่นแปด อ่ะตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับอ่าสภาพก็จะคละกันมีผ่านบุกเบิกสี่อยู่ อ่าสามสี่ตัวนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัว อันนี้ สองหมื่นสองพัน นะครับอ่าราคาก็จะคละกันอันนี้สามจาน แต่ว่ามีอีกหนึ่งกระทู้นะครับอ่าแถมให้ครบเป็นสี่กระทู้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มีผานพวนนะครับผานพวนก็อยู่ที่สภาพนะครับ มียี่ห้อยันมานะครับ มียี่ห้อยันมานะครับ ราคาเริ่มต้นที่ อ่ามียี่ห้อยันมาราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่ะตัวนี้ตัวนี้น่าจะ สองหมื่น นะครับ สีซีดมากเลยแต่ใบยังสวยอยู่นะอ่าใครที่งบประมาณไม่เยอะ อยากได้ผานยันมาอ่าห้าจานหกจาน หรืออ่าผานที่สภาพพื้นๆนะครับอ่ามีผานเก่าฟอร์ดอย่างเงี้ยเก่าฟอร์ดอย่างเงี้ยขาย สามหมื่นห้าพัน นะครับอ่าเจ็ดจานครับ สภาพก็ถือว่าสวยอยู่นะ แค่สีซีดนะครับเข้าไปเก็บสีเอาอ่าหรือไม่ก็เนี่ยครับอ่ายี่ห้ออะไรไม่รู้ครับอ่าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าไปใส่ สี่เจ็ด ได้ใส่ ห้าสิบ ได้นะครับ อ่าก็มีขายครับ แล้วก็มีผานพรวนนะครับ ใส่ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอ่ามีอยู่ สามสี่ พวงนะครับ อย่างนี้นะครับอ่าขายอยู่ อ่า สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่นนะครับ อยู่ที่สภาพเขานะ สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น แต่ไอ้ที่สวยจะจัดไม่ได้ขายนะ บอก เอฟ ซี ก่อน บอกลูกค้าก่อนนะครับอ่าอุปกรณ์ต่อพ่วงก็ มีสภาพกลางๆขายนะครับ อ่าแล้วก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่นะครับอ่า อ่ามีทุกอย่างครับของใหม่ครับ อยากได้ยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ถามเข้ามานะครับอ่าเดี๋ยวเดินไปดูผานนะครับ มีลูกค้าถามผานบุกเบิกสามใส่ เอ็ม ยู สี่เก้า ใส่จอห์นเดีย ใส่นิวฮอลแลนด์นะครับอ่าเสียว่ามีหนึ่งตัวอยากนำเสนอครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้เลยนะครับ อ่าอู่ตีเจริญยนต์นะครับ สภาพดีเลยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวแค่สีซีดนะ อ่าใบโตนะครับ อันนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าไปใส่นิวฮอลแลนด์ห้าสิบแรงก็ได้ หรือใส่คูโบต้าหกสิบแรงก็ได้ครับ อ่าหรือใส่ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอ่าสามหมื่นอ่าสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าก็มีนำเสนออีกหลายตัวอยู่อ่ารถแทรกเตอร์ราคาประหยัดก็มีนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับอ่าเป็นสี่ห้า สามสี่สี่ห้านะครับ อ่า ครับแล้วก็ มีผันจอห์นเดียสามหกแรงนะครับ เอาไปใส่คูโบต้าสามหกสี่ศูนย์ได้ตัวนี้ครับอยากนำเสนอครับ อ่าผานแล้วจะแบ่งขายเป็นตัวตัว บางทีก็เดินขายบางมีตัวขายตัวไม่ขายนะครับอ่าตัวนี้ก็ขายอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คนที่มองหาผานพวนใส่ อ่าสี่สิบแรงอ่าราคาประหยัดนะครับ เป็นนี้เลยครับจอนมากับจอห์นเดียสามสิบหกแรงนะครับอ่ะใส่ได้ถ่ายได้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะ สนใจก็อ่ามีช้างขายเป็นบางตัวครับ ช้างอย่างเงี้ยขายอยู่นะครับ ช้างก็ อ่าตัวละ สองหมื่น กว่าครับ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่าสภาพพื้นๆนะครับ ไม่ได้สวยจัดนะไอตัวสวยจัดก็จะเอาไว้ใส่รถให้ลูกค้านะครับอ่ะ ขายอุปกรณ์ต่อพ่วงประมาณนี้นะครับ ของใหม่ก็มีเครื่องปลูกอ้อยใหม่นะครับอ่าโรตารี่ใหม่โรตารี่มือสองนะมีนะครับ มันอยู่ด้านหน้านะครับ ก็สนใจก็ เข้ามาดูกันนะครับ เข้ามาโทรสอบถามก่อนเดินทางก็ได้นะครับ ว่าอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรนะครับ มีไหมนะครับ อ่าถ้ามีก็จะบอกว่ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็จะบอกว่าไม่มีนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าครับ สวัสดีครับ